สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อจากคลิป สร้างรายวิชานะครับ เราจะมาเพิ่ม แบบทดสอบกันนะครับ กับบทเรียนนะครับ โอเค เราจะเพิ่มยังไงก็ ก่อนอื่นเราต้องเปิดการแก้ไขหน้าก่อนนะครับ ก็เรามาตรงการจัดการระบบตรงนี้นะครับ เราก็เริ่มการแก้ไขหน้านะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย โอเค คลิกนะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะแสดงพวกไอคอนนะครับต่างๆนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถคลิก ลากนะครับ เลื่อนตรงนี้ได้นะ เลื่อนได้ โอเค เดี๋ยวผมจะ เพิ่ม นี่ครับ ตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอะไรดี ก่อนอื่นเราจะเพิ่มแบบแบบทดสอบก่อนนะครับ ตรงนี้ เราคลิกนะครับ เลือกแล้วก็เพิ่ม ก็มันจะเปลี่ยนหน้าเข้ามานะครับหน้านี้ เราจะเราจะตั้งชื่อว่า แบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงชื่อตรงนี้ ก็ มาโหลดอยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้ว เราจะใส่ แบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคำชี้แจงนะครับ โอเค โอเค มาตรงนี้นะครับ ตรง timing ตรงนี้ เราจะตั้งค่านะครับ อันนี้จะเป็นวัน เริ่มทำแบบทดสอบนะครับ เราก็เปิด นี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็เปิดไว้ เราจะเริ่มวัน วันที่สิบสองนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายของการทำแบบทดสอบ ผมจะเลือกเป็นวันที่สิบแปดนะครับ ก็คือวันสุดท้ายของ สัปดาห์แรกที่เรียนนะครับ ก็เผื่อคนที่มาที่หลังนะครับ ก็จะได้ทำทันนะครับ โอเค ส่วนให้เวลา เวลาเราจะไม่จำกัดนะครับ เราจะไม่เปิดมัน ก็วางไว้ โอเค แล้วก็ซ่อนไว้นะ ทำมิงนี้ เราจะมาตั้ง จำนวนครั้งที่สามารถ ทำข้อสอบได้นะครับ ผมจะใส่สามครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ปิดนะครับ ก็ส่วนต่างๆจะ ผมจะไม่ตั้งค่านะครับ เพราะว่า จะแสดงเป็น default นะครับ คือค่าดั้งเดิมของมัน เมื่อ ใส่ตามที่ผมบอกเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิก Save and Display นะครับ เพื่อ Save แล้วก็ แสดงผลนะครับ โอเค มันบอกว่านี่ครับ แบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แล้วก็มีคำชี้แจงนะครับแบบนี้ อันนี้จะเป็นวันเริ่มทำแบบทดสอบนะครับ อันนี้จะวันสุดท้ายนะครับของการทำแบบทดสอบได้ อันนี้จะแสดงคะแนนนะครับที่เราทำได้ ก็มันบอกว่ายัง ไม่สามารถให้ทำได้นะครับ ทำไม อ๋อ วันนี้วันนี้วันที่สิบเอ็ด ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เราจะแก้ไขนะครับ ตรงนี้ เพราะว่ามันยังไม่มีมีแบบทดสอบนะครับ เราต้องเพิ่มก่อน ก็เปลี่ยนเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ เราจะแอด คำถามเข้าไปนะครับ จะเลือก คำถามแบบไหนนะครับ ก็เลือก แนะนำก็จะเป็น multiple choice นะครับ ก็เลือกเข้าไปนะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ มันโหลด ส่วนต่างๆอยู่นะครับ ก็หน้านี้จะช้านิดนึงนะครับ ปลั๊กอินมันเยอะนะครับ อ๋อลืมบอกนะครับ ธีมอันนี้ ธีมแบบนี้นะครับ ผมไปเลือกมา เลือกโหลดมานะครับ จากเว็บของ Moodle เลยนะครับ ก็จะทำให้ดูดีขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ธีมเดิมก็มันจะเป็นสีขาวนะครับ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนธีมซะเลยนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ก็ เดี๋ยวมาขอกับผมใน Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยว เอาลิงก์ให้ โอเค มันโหลดมาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นชื่อคำถาม จะอันนี้ ผมจะใส่ ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง เข้าไป ก็เหมือนข้อแรกนะครับ ก็ข้อแรกนะครับ อันนี้จะเป็น คำถามนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะใส่คำถามเข้าไปนะครับ โอเคคำถามก็แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับจะเป็นช้อยนะครับ เป็นคำตอบ ช้อยที่หนึ่ง ก็ใส่เข้าไป ช้อยที่สองก็ใส่ โอเค ก็เมื่อใส่ช้อยครบสี่ช้อยแล้วนะครับ เราจะมาเลือกข้อถูกกันนะครับ ก็ ข้อที่ถูกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ช้อยแรกของผมนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงคะแนนที่ได้ตรงนี้ เราก็เลือกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ ส่วนข้ออื่นก็ไม่มีคะแนนนะครับ ก็สังเกตว่าจะไม่มีคะแนน โอเค เราก็ เมื่อใส่ครบแล้วนะครับ เราก็บันทึก การเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มข้อที่สองนะครับ เพิ่มข้อสองข้อสองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างสองข้อนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับ ก็มันจะโหลดช้านิดนึงนะครับหน้านี้ ถ้าใครใช้ จำลองเองก็มันจะเร็วอยู่นะครับ แต่ว่านี่ผมมาใช้ host จริงนะครับ เป็น host ฟรีนะครับ โอเค มาแล้วมั้ง โอเค มาแล้ว นี่ผมจะพิมพ์เป็น ชื่อคำถามก็จะเป็นข้อที่สองนะครับ นี่จะเป็นคำถามนะครับ โอเคเราก็เลือกข้อถูกกันเลยนะครับ ก็บันทึกนะครับ โอเคเราก็ได้มาแล้วสองข้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพอแค่นี้นะครับ ก็ กลับมาหน้าแรกนะครับตรงนี้ คลิกหน้าแรกนะครับ เราจะมาดูว่าจะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ นี่ครับก็จะมี แบบทดสอบก่อนเรียนขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคเราจะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นส่วนของเนื้อหานะครับ ผมจะเพิ่มเป็นเพจนะครับ เพจเข้าไปนะครับเป็นหน้า ก็เพิ่มนะครับ ก็นี่จะเป็นชื่อของ ข้อนะครับ เป็นเนื้อหานะครับ หรือว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นบทเรียนก็ได้นะครับ ลองเป็นบทเรียนนะครับ description description แล้วเปลี่ยนเป็นรายละเอียดของมันก็ รายบทเรียนนะครับ ไม่ใส่ยาว นี่จะเป็น page content ก็คือส่วนของเนื้อหา เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลก่อนนะครับ เป็นเนี่ยคอมพิวเตอร์เบื้องต้น การเพิ่มเพจนี้จะ ดีอย่างหนึ่งก็คือเรา ก๊อปมาวางได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาอัปโหลดอะไรมากมาย เดี๋ยวผมจะก๊อปมาวางให้ดูนะครับ มันไม่สวยนะครับลองเปลี่ยนเว็บใหม่ก่อน โอเคตัวนี้ก็ได้ เอาตั้งแต่นี้นะครับ รู้สึกว่าจะ ไม่ได้ไม่พอ โอเคครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปไปให้ดูนะครับ จะเป็นยังไง มาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางนะครับ วางไปเลย เห็นไหมครับ ก็ มันจะก๊อปมาวางได้เลยนะครับ พวกรูปภาพอะไรก็ มาด้วย โอเค แล้วก็ Save and Display นะครับ เพื่อเข้ามาดู โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างบทเรียน โอเค กลับไปดู วิชาของฉันก่อนนะครับ เราจะมาดูว่า มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีบทเรียนเพิ่มขึ้นมา จะมี ทดสอบก่อนเรียนแล้วก็บทเรียนนะครับ เพิ่มขึ้นมา โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ ถามมาใน Facebook นะครับ ก็ ผมรู้อะไรก็เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ